สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดนักดนตรีสาวน้อยครับผม โอ้ย มื้อนี้นั่งซาเล้ง มื้อนี้นั่งซาเล้ง มื้อนี้เต้านั่งซาเล้งมาครับมื้อนี้ เขาจะไปไสบัดเนี่ย ไปไสเนาะ ไปไสเนาะ โอ้ ผมอยากกินต้นไม้ไหนมาเนี่ย มาเนี่ย ขี่ซาเล้งมากับไอ้ไก่ครับ อ้าว รถพ่ออะไรที่จุดนี้
โอ้ ซื้อได้กันนะ
เพิ่นกันลง พากันลงไปไสละบัดนี้
โอ้ นี่น้ำ
หาดู เขาขี่รถหาดู
นี่เต็มแล้ว
ใช่อะ ไกลอยู่บ่
บ่
ขี่รถไปหาเลยเขา โอ้ พุ่นน่ะ พ่อใหญ่เต็มไหม
ไปนี่ละเนาะ
นี่แหละ ตอนนี้แหละ มาฮอดจอดถึงครับ
ฮอดแล้ว
มาฮอดจอดถึง โอ้ย ลงได้บ่เนาะ
โอ้
เอาลงหลัง ข่อยลงหน้า
เออ ลงรถ ทำไมสปอนเซอร์เจ้ามันสิหาย
โอ้ย พี่น้อง พากันมาหยังเนี่ย เป็นไดเนาะ ทางพุ้น ทางพุ้นสบายคือทางพี้บ่ โอ้ มางมหอยพี่น้อง
หอยหลายอย่าง
โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ไปยีบูดพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอายังไปใส่นั่นก็บ่หาดู ไปยีบูดไหม
อนาถา บ่กระแปงลงไปร้อยโลด
โอ้ย
บ่อยู่
โอ้ย เสี่ยเอ็ดดี้ครับ เสี่ยเอ็ดดี้กับพ่อใหญ่บูด
อันนี้อาจารย์โต
โต โตครับ เอ็ดดี้ยังบ่มา
เอาบ่ <laughs> เสี่ยโต เสี่ยโต เสี่ยโต
แล้วเป็นกำลังใจให้
เสี่ยโตกับพ่อใหญ่บูด
วัดนี้อันนั้นเป็นหลายตัวเต้า
นี่หยัง
นกยูงแหม
เห็นบ่
แม่น เดี๋ยวข่อย
โอ้ คือบ่จักยานใส่มานำเนี่ย
ข่อยพาเขาไปเบิ่ง
ลืมบ่
นกยูงไก่หยังเพิ่นเต็มเลยนี่วัดนี้
โอ้ ลืมจักรยานมาใส่
อยู่ไสพ่ออาทิตย์บัดเนี่ย ให้เบิ่งพ่ออาทิตย์ครับ
ข่อยเคยมาเอาเขาไหม
ไม่เตรียมคือบ่ลงซะนี่ ทำไมไม่ลง ไหนดูเลย โอ้ แป๊บเดียวดิเนี่ย
ไปกับน้ำบ่ติดกันเด้อ
อะไร พ่อเตรียมก็ ป๊าด ลงแป๊บเดียวมาได้หลายเถอะ เฮ็ดจังได๋คือฮู้ว่ามันบ่อยู่นี่พ่อเคยมาเอาแม่นบ่นี่
ฮะ แต่รู้ว่าเคยมาเอาซั่น
โอ้
อันนี้
ว่ายังบูดแน่นอนอีหลี โอ้ย
หอยเชอรี่หรือหอยโข่งวะ หอยเชอรี่
เชอรี่
น้องกิ๊บเชอรี่ น้องวาย โอ้ เชอรี่ ตัวเดียว นี่ บ่ต้องไปสนใจมัน เชอรี่ แถวบ้านข่อยนี่กินแต่ข้าวเด้นี่
กินให้มันเบิดติ
กินนี่มัน มาโยนมาได้พอ
ไอ้เตรียมมาเก็บมาไหมนี่ พี่ พ่อที่เราแกงขึ้น แกงขึ้นพี่ ไอ้เตรียมทำไมไม่ลงนี่ ฮะ เมื่อย ห่วย ตั้งว่าแท้
บ้านข่อยกะละมังจ่อหูแล้ว เวลางมบักหอยแม่ มัดใส่เอวบัดนี้ เชือกมัดใส่เอว ไปว่ากล้องนั้นสิตกน้ำ
ชีวิตเอ้ย
โอ้ ตากล้องส่วนตัวตัวนี้ ตากล้องส่วนตัวพุ้นน่ะ
ส่วนตัว
เอาไปเอายอดสินเนาะ
โอ้ได้
ไปอยู่คณะเดียวกันแล้ว
ตากล้องส่วนตัว มางมหอยพี่น้อง เอาเพิ่งพออาทิตย์งมหอยวันนี้
ไฟฟ้าราษฎรมางมหอยกินตอนนี้บ้านเมืองอัตคัด
เนี่ย พาราษฎรมางมหอย
แม่น
หมอพญาพาราษฎรมางมหอย
บ้านเมืองอัตคัดหลาย บ้านเมืองฝืดเคือง หากินลำบาก ต้องซอยเหลือตัวเองไปก่อน
โดยการงมหอยกิน
เอาถุงไปใส่สิบ่ง่ายกว่าบ่โต จะเอาถุงไปใส่สิบ่ง่ายกว่า
เราใส่ถุงแล้วหั่น เราใส่ถุงใส่ขวดนะครับ
มา มา ไก่ลงมา
แม่ไก่ลงนะเพิ่นแม่เจ้า โอ้ หนองใหญ่พี่น้อง อยู่หน้าวัด อยู่ข้างวัดเนี่ยครับ อยู่ข้างบึงบ้านแพง นี่ โอ้ หนองใหญ่เติบ มาเป็นตาเลิกแท้หนองนี่ คือว่าเขาคือว่าปลาโตเฮาคนนี่ ปลาหนองเนี่ย มันแม่นอีหลีบ่ โอ้ยพี่น้อง คักขนาด นี่ติมก็มา เห็นแต่หัวพี่น้อง เห็นแต่หัวผู้ใดท่านดอกนี่ ปโลลิบปโลลิบอยู่เนี่ย โอ้ยขนาดเขายังบูด
อุ้ยแนวใส่วะ
โอ้ยแนวใส่ขึ้นมา
มันเป็นน้ำมันนี่ละ
มางมบักโดนได้ทำนี่บ่เดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ยหมูเขาได้เตรียมคู่แล้ว
โอ้เขาวางหลายเทียแล้วตัว
เรียนบอกโอ้วางไรเทียแล้ว
เออ
แสดงว่าเจ้าเคยมาได้เนี่ยเห็นบ่
หมามันจะสวนมาเลยเนาะ
จัง เห็นบ่ มากับไผโอ้หอยเจ้าคือได้หอยอันนั้นน่ะ หอยยังก็ยังหอยอัน
หอยอกนก
มันแม่นอยู่บ่
แม่น
หอยกิบกี้
แม่นหอยจี้ก็มีหอยอกนกก็มี แต่ผมพยายามมันก็พอได้ยังสิล่ะ
มีบูดพี่น้องปโลลิบปโลลิบอยู่ เดี๋ยวโดนเทื่อมางุ้มตี
แม่น
ที่จะกินหอยมาทันถอกก็เลยชวนเพิ่นมามื้อนี้
แม่นมันอยู่ซื่อเนาะ เยี่ยมเปียง
โอ้ยน้องเงี้ยเด้พี่น้อง
อยู่ซื่อ
มาลงงุ้มกันตอนนี้กำลัง4คนไอ้ไก่ก็กำลังลงพี่น้อง
ไก่จะต้องพอพญายเนาะ
แล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆจ้ะ
ถ้ามันอยู่ก็อยู่มันเป็นบางหม่อง
แม่นบ่ มันบ่ได้อยู่ตลอดอันนั้นเนาะ
ทั่วๆไปแล้วก็พอได้อยู่ทั่วหม่อง น้ำก็สะอาดพร้อมนะเป็นตาลงดี
ใครอยู่
เออ
มันเขาเจ้ามันบ่ได้อยู่ใกล้คนมันก็เลยบ่มีขยะขยัง
แม่น
มันอยู่ในทงอยู่
สะอาดพร้อม
มันอยู่ใกล้วัด เขาว่าน้องนี่ตัวปลาตัวสำคัญน่ะ
น้ำ แม่น
เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วบ่มีฮอดปลาซ้ำนั่นน่ะคุมื้อเนี่ย
แต่บัตรผู้ใดบัตรไกลมาแล้ว อืม
มันไปน้ำเบิดเลยแหละ ช่วงน้ำท่วมอ่ะ
น้ำท่วมมา
เออ มันจะสิอยู่เนาะปลามันบืนในน้ำคันมันน้ำไหลอ่ะ
ว่าแล้ว
น้ำไหลปลาบืนเด้ บืนหนีเนี่ย บืนว่าไหวบืนว่าสู่น้ำมันก็ไปน้ำเลยบัดนี้ น้ำมันแห้งเนาะช่วงน้ำท่วมเนาะ เอ้เต็มเอ้เต็ม
ลงน้ำแบบนี้เนาะ
เอ้เต็ม เอ้เต็มมาเอาเด้อนี่มาเอาเด้อ บ่ลงก็น้ำตี บ่ลงน้ำเลยพ่อใหญ่เต็มข่อย
เวลานักเตรียมมา
แม่น นี่ครับ
ใส่ไปแนวลอยไหมเนาะ กะมัง
แม่น พี่น้อง เฮามาเบิ่งวิธีการงมหอยของพ่อใหญ่บูด พ่ออาทิตย์ เสี่ยโต ไอ้ไก่ มาเบิ่งเสี่ยบูดงมหอย โอ้ย น้องเอ้ย ผู้ใดได้แต่หอยอันกิ๊กกี้ อ๋อ หอยกิ๊กกี้หลายขนาดนี้
พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ เสี่ยโตบ่แม่นลาวได้เป็นกระสอบแล้วบ่พุ้นน่ะ ลาวห้อยใส่ขวด อันห้อยไว้ซื่อๆ ใส่ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ลงไป ไอ้ไก่ พ่อใหญ่เต็ม ไอ้เต็ม ไอ้เต็ม โอ้ย บ่ได้ยินแล้วเนาะหู ย่างก้มหน้าเซย ไอ้เต็ม เอาหอย เหมือนคือจังได้ยินอยู่ แต่ว่าเฮ็ดทำท่าบ่ได้ยินข่อยจังนี่ล่ะ เหมือนคือจังได้ยินอยู่ แต่ว่าเฮ็ดทำท่าบ่ได้ยินนี่ ง่วงหน้าขึ้นมาเบิ่งอยู่ แต่ว่าบ่ปากนะ พ่อใหญ่เต็ม โอเคพี่น้อง คลิปนี้เฮาสิจบอยู่ที่ไอ้ไก่ ถ้าเบิ่ง EP ต่อไปครับผม ขอบคุณ สวัสดีครับ